200 กิโลเลยนะคะ ลูกค้าแล้วตัวเนี้ยเขาสามารถปรับได้ก็คือลูกค้าพับได้ พับแบบนี้เข้าหากันได้เลย แม่คือมันประหยัดพื้นที่ด้วยนะ บางทีเราไม่ได้ใช้ตัวราวแล้วเนาะเราก็สามารถนะคะ เลื่อนไปเก็บได้เลยแบบนี้นะ นี่แล้วก็เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเราก็สามารถเลื่อนราวนะคะ หนีฝนได้สบายๆตัวที่แขวนนะคะ ลูกค้าออกแบบมานะ เวลาลมมาแรงๆอะไรเงี้ยลูกค้าผ้าเราพัดผ้าเราปลิวเนี่ยเขาก็จะไม่ขยับเลยนะลูกค้าจะอยู่แบบนี้สามารถนะคะตากผ้านวมผืนใหญ่ๆได้ เราสามารถยืดตัวราวตัวนี้ออกมาได้อีกนะลูกค้าคุ้มมากๆเลยแม่ราคานี้นะ 499 บาท ใครจะกดก็คือกดได้เลยนะคะ ไม่เป็นสนิมด้วยนะตัวนี้ล้อเนี่ยคือมีให้เลย 4 ล้อ หมุนได้เลย 360 องศาแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยแม่เราเคลื่อนย้ายง่ายสะดวกด้วยนะ น้ำหนักเขาเนี่ยกำลังดีเลยยกกันแบบคนเดียว เข็นคนเดียวก็ได้สบายๆนะคะ สั่งวันนี้ส่งออกให้เลย พรุ่งนี้ราคานี้นะคะ ลูกค้าได้ส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วขึ้นมาได้เลยลูกค้า ราคาเนี้ยเฉพาะตะกร้านั่นตรงนี้เลยนะ เฉพาะตะกร้าตรงนี้เลยในไลฟ์เลยนะคะ